ลูกถ่ายให้
อายุทำไม
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจา
สวัส้ดีจ้า
วันนี้กลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามากินข้าวเย็นกันนะคะ แต่ว่ากับข้าววันนี้เรามีอะไรบ้าง วันนี้มีกับข้าวอะไรบ้างคะแม่
ปลาทูทอด
ค่ะ
ต้มจืดเต้าหู้
ค่ะ
ส้มตำ
จ้ะ
น้ำพริกกะปิ
อ่า
หมูทอดแล้วก็แหนม
อ่า แล้ววันนี้เราก็จะมีน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่เครื่องด้วยนะคะ เอามาให้แม่ แล้วก็มีขนมครกค่ะ เราไปเริ่มกินกันเลยดีกว่าค่ะ
อุ้ย แม่เริ่มแม่กินอะไร
แหนม
คนละครึ่งนะ เมื่อสมัยก่อนมีไหมแหนม สมัยก่อนไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้ว
แล้วสมัยก่อน ไส้กรอกก็ยังไม่มีเหรอ
ไม่มี
อืม
แต่ว่าส้มตำทำเองเลย
อืม
เยี่ยม
ปลาทูไหม
อะไร นะครับ
ขอบใจ
มีแกงอะไรที่ อยากกินอีกไหมแม่สมัยก่อนอะแกงเก่าๆที่สมัยนี้หาไม่ได้แล้ว มีไหม
แกงบอล
ยังบอกเออนั่นไงเหมือนกันเลย
โอ้ ยากไปนะแกงบอล
ยากมาก
ทำไมอะ
ซื้อกินเถอะ
แกงไม่ดีก็คัน
ของแม่คาถาเขานะ
อันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติ
อืมส้มตำอร่อย อุ้ย
ร้านนี้เดี๋ยวไปซื้อปลาโอปลาทูไม่มีหอยดองอะ
ไม่รู้
ร้านไหน
ที่บิ๊กไปซื้อปลาทูมัน
แต่ว่าสมัยสารนะอร่อยอันนี้อร่อย
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
อืมไข่ปลาทูป่ะหรือว่าขี้ ไข่ ไม่ได้อยู่แก้วมัน
มีวันพระ
ใช่
แม่ใส่บาตรเหรอ
เหมือนพระมาไงล่ะ
เออ ต้มจืดอร่อยไหม
ดีเหมือนกัน นึกถ่ายนะ
อายุใช่ไหม
อ๋อ
ทำไม
จะกินหมูมาไหม
อืม
แป้งหมูกินเนี่ย หัวเราะอย่างนั้นมึง
ใคร
วันนี้เปิดแป้งเขาเปิดไฟให้
หลังจากที่เรากินข้าวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมากินของหวานบ้าง น้ำเต้าหู้กับขนมครก
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ แต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลมาให้เลยนะ
มีแตงโม แตงโมอยู่ในตู้เย็นไม่ได้เอาออก
มาแล้วค่ะ แตงโมที่แม่พูดถึง
ไม่กินอะไรเอาอ่ะแตงโมกับ ขนมครก
นมโคก
เอากินน้ำเต้าหู้ก่อ เป็นไง
อิ่มไหมวันนี้
อิ่ม
บายบ๊ายบาย ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
งวดหน้าเจอกันใหม่